นึกไงถึงหาผมเนี่ย
<laughs> ก็ว่าพี่เป็นสายตรงไง
โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นอะไรเอ่ย
ต้องนึกถึงพี่ก่อนเลยคนแรก เอาเลยค่ะ
อ๋อปกอายุวัฒนะสามสอง
สุดยอดแล้วพี่
เนื้อทองคำนะครับ
ใช่
เท่าไหร่เอ่ย
สักเจ็ดสิบห้าแล้วกัน
เจ็ดสิบห้า
สำหรับพี่นะหนูให้ราคานี้เลย
โอ้นี่ราคาพี่แล้วนะ โอ้ยถ้าตอนตอนพีคๆนี่
กันเองกันเอง โอ้ยหลักแสนใช่พี่
แสนต้องสู้เลยเนี่ย เจ็ดสิบห้าเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนหนูเคยเล่นก็แสนกว่าสองแสนแสนกว่าแหละ
ชั่วโมงนี้ก็ลงมานิดนึง นี่นะครับอ่าปกอายุวัฒนะสามสองพระอาจารย์เหล็กนะครับเนื้อทองคำ
แบ่งพี่แบ่งพี่
จำนวนการสร้างสองร้อยยี่สิบสามองค์ นะครับ ก็นี่นะครับเนื้อทองคำ เอาอย่างนี้ หกสิบห้า
เอาไงดีนะ
นะแบ่งมาใช้
โอเคหนูให้พี่แล้วกัน
ได้ไหม อ่ะหกสิบห้าจบนะครับ
เพราะว่าได้เป็น connection กันต่อไป
จบนะครับปกอายุวัฒนะสามสองของพระอาจารย์ดิเรกเนื้อทองคำนะครับจบวันนี้นะครับ หกหมื่นห้าพันบาทขอบคุณมากกันแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ